พายุที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาแบบว่าพร้อมๆกันหลายๆด้านในเวลาเดียวกันด้วยซ้ำไปนะคะ
ขนาดเลขาสภาพัฒน์ยังบอกว่าให้ประชาชนระมัดระวังการใช้จ่าย ให้ดูแลเรื่องของสภาพคล่องตัวเองให้ดี ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าให้เตือนภัยพายุทางด้านเศรษฐกิจจะมานะคะ สถานการณ์รุนแรงแค่ไหนคะ เท่าที่พบเห็น นี่คือพายุทางเศรษฐกิจเต็มรูปแบบหรือยัง
ไม่ว่าสงครามครั้งนี้จะจบยังไงเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ต่อไปแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วนะคะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งในการที่จะปรับตัวนะคะสิ่งที่น่าจะซัดเราได้แรงที่สุดก็คือความไม่แน่นอนนี่แหละซึ่งมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างชัดเจนนะคะเราบอกให้รัฐบาลเนี่ยเตรียมการเยียวยารัฐบาลก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าใครจะได้ผลกระทบอะไรเรายังไม่ทำเราขอรอดูก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่า เรื่องของการเจรจาการค้าเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงว่า